ได้ข่าวว่าวันนี้มีกล่องการ์ดกีฬาเข้ามาใหม่ที่ร้าน The Cardster แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Topps Finest F1 2024 Topps 3 Basketball ประจำฤดูกาล 2023-2024 และ Futera Incredible 2025 หน้าตาของทั้ง 3 กล่องจะเป็นยังไงราคาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราพามาชมที่ร้าน The Cardster กันเลยนะครับ Go ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าร้าน The Cardster แล้วนะครับ มาเริ่มมาที่กล่องแรกนั่นก็คือ Topps Finest F1 2024 นะครับ โดย 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 แพ็คนะครับ 1 แพ็คเนี่ยมีการ์ดทั้งหมด 10 ใบ เท่ากับว่า 1 กล่องเนี่ยเราจะได้การ์ดทั้งหมดไปเลย 60 ใบเลยทีเดียว 1 กล่องนี้เนี่ยการันตีการ์ดผ้านะครับ1ถึง2ใบก็ไปลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ 1 ใบหรือว่า 2 ใบ แล้วก็สามารถลุ้นลายเซ็นได้ด้วยนะลายเซ็นของนักขับนะครับที่ลุ้นได้ในกล่องนี้ไม่ว่าจะเป็นชาลเลอร์แคร์ออสการ์ปิยาตี้แลนโดนอริสจอร์จรัสเซลนะครับรวมถึงอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะครับสามารถลุ้นเซ็นคู่ได้ด้วยนะกล่องนี้นะครับก็ 1 กล่องเนี่ยราคา 8,200 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่อยากยกกล่องนะครับ The Cardster มีแบบแยกซองด้วยนะครับนี่ 1 ซอง 1,400 บาทเท่านั้นครับผมนี่ไปลุ้นกันได้นะชาว F1 มาต่อกันที่กล่องที่2นะครับเรียกได้ว่ากล่องนี้เน้นเนื้อๆไปเลยนะครับนั่นก็คือ Topps 3 Basketball นะครับ 2023-2024 1 กล่องนี้มีการ์ดแค่ 3 ใบเท่านั้นนะครับก็ 1 กล่องเนี่ยจะการันตี 2 ลายเซ็นนะครับก็นักบาสที่ลุ้นเซ็นกล่องนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์เวมเบนยาม่านะครับเลบรอนเจมส์รวมถึงราชา 3 แต้มอย่างสตีเฟนเคอร์รี่ด้วยนะครับก็กล่องนี้ราคาเบาๆนะครับ1กล่องแค่ 20,000 บาทเท่านั้นนี่บาสเกตบอลครับแฟนบาสเกตบอลมาจัดกันได้นะครับกล่องนี้ 20,000 บาทเท่านั้น 3 ใบเน้นๆนี่ครับมาถึงกล่องสุดท้ายของเรานั่นก็คือ Futera Incredible 2025 โคตรหนักกล่องนี้นะครับเป็นกล่อง High End จากแบรนด์ Futera เลยนะครับ1กล่องมีทั้งหมด 12 แพ็คนะครับ1แพ็คมีการ์ดทั้งหมด 2 ใบเท่ากับว่า 1 กล่องเนี่ยเราจะได้การ์ดทั้งหมด 24 ใบ 1 กล่องเนี่ยจะการันตีการ์ดผ้า match worn หรือว่า training worn เนี่ยสูงสุด 9 ใบนะครับ Gold Frame อย่างน้อย 3 ใบ และลายเซ็น on card อย่างน้อย 2 ใบนะครับ on card นะนักเตะ on card ที่ลุ้นได้ในกล่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลโญ่นะครับเป็น on card บวกผ้าลามินยาเมานะครับลายเซ็น on card ครั้งแรกของลามินยาเมารวมไปถึงลายเซ็น on card ของโคพาเมอร์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การ์ดไฮไลท์ก็จะเป็นการ์ดที่มีนักเตะ 4 คนนะครับจากผ้านักเตะ 4 คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเปเล่หรือเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยการ์ดทั้ง 4 คนเนี้ยอยู่ในแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ 4 จตุรเทพของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะทั้งนักเตะตอนนี้เป็นปัจจุบันแล้วก็นักเตะตำนานนั่นเอง โดยราคาของ 1 กล่องของ Futera Incredible 2025 นะครับราคาแค่ 43,750 บาทเท่านั้นนะครับแฟนๆ Futera ก็สามารถมาจัดกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าการ์ดสวยผ้าโหด Gold Frame มาครบนะครับ on card มาตึงแน่นอนเลย นี่ก็เป็นกล่องการ์ดกีฬา 3 กล่องของเราที่เข้ามาร้าน The Cardster ในตอนนี้นะครับก็มี Topps Finest F1 2024 นะครับราคา 1 กล่อง 8,200 บาท ส่วนราคาซอง 1 ซอง 1,400 บาท Topps 3 Basketball นะครับ 2023-2024 นะครับ 1 กล่องการ์ด 3 ใบราคา 20,000 บาท แล้วก็ Futera Incredible นะครับ 1 กล่องการ์ดทั้งหมด 24 ใบราคา 43,750 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เพจ The Cardster ได้เลยนะครับ หรือว่าในแอปส้ม Shopee เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปนี้ให้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตาม The Cardster ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไป ไว้เจอกัน บ๊ายบาย